เอยชุย ชาย เอยร่างงามนามเพราะอย่างเหยาะโยกย้ายกุบกับกรีดกรายชะไม้ตาเชีย
พี่เด็กพี่ของน้องแก้วอยู่ไหนเด็กพี่
น้องแก้ว
เด็กพี
อืมน้องแก้วพี่มาแล้ว
่ เด็กพี่เจ้าค่ะ
สวัส
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
นางสาวเดือนวรรณพุติ
ผมนายธนสารอุดมกุล
พบกับพวกเราสองคนกับรายการเล่าข่าวจริยธรรมค่ะ
รายการ เล่าข่าวจริยธรรมครับ
สำหรับรายการเล่าข่าวจริยธรรมวันนี้นะคะเรามีกิจกรรมคุณธรรมจริยธรรมมาเล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังนะคะหลากหลายเลยค่ะก่อนก่อนอื่นนะคะเด็ดพี่เด็ดน้องขอเอาฟันออกก่อนนะเจ้าคะ
ครับ ได้เลยครับเด็กน้องนี่เรามีกิจกรรมของกองยุทธศาสตร์และแผนงานมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังนะครับซึ่งมีหลายด้านเลยครับน้องแก้ว
ไม่ไหวจริงๆ มีอะไรบ้างเจ้าคะ
ก็ด้านพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญูเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับน้องแก้ว
กิจกรรมแรกนะเจ้าค่ะก็เป็นการประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนการเป็นองค์กรคุณธรรมนะคะ พี่น้องชาวกองยุทธศาสตร์และแผนงานของเราเนี่ยก็ร่วมกันลงนามเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ถึง ห้าสิบหก คนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการประกาศเจตนารมณ์กันนะเจ้าค่ะ
เรา ก็ได้ประกาศ ร่วมกันนะคะที่จะขับเคลื่อนเป็นองค์กรคุณธรรม เป็นอยู่แล้วก็จะเป็นอีกแล้วก็เป็นต่อไป นะคะ เราก็จะมีเป้าหมายก็คือว่าเราจะต้องหาปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากจะทำนะคะ ก็ปัญหาที่อยากจะแก้ก็จะมีอยู่สองเรื่องเรื่องแรกก็คือการรักษาสภาพแวดรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในหน่วยงาน ที่ ครบถ้วน เราจะต้องทำให้เราเป็นห้าสอ ห้าสอให้ครบถ้วนตามหลักห้าสอนะคะสะสางสะดวกสะอาดคุณสุขลักษณะและก็สร้างนิสัย สุขลักษณะสร้างนิสัยทำยาก
แก้วอีกอย่างแล้วก็มีการแต่งตั้งคณะทำงานร่วมขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมโดยมีท่านผอกของเราเนี่ยเป็นที่ปรึกษาและก็มีท่านชช
นะคะ อืม
เป็นประธาน และอีกทั้งเจ้าหน้าที่กองยุทธศาสตร์ก็เป็นคณะทำงานโดยแต่งคำสั่งคำสั่งที่แต่งตั้งครั้งเนี้ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี่เองครับน้องแก้ว
อืมก็เป็นการร่วมขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมของเราถูกไหมเจ้าคะเจ้าคะเขาก็มีกิจกรรมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินเจ้าค่ะซึ่งชาวกองยุทธศาสตร์และแผนงานเนี่ยเขาเข้าร่วมกิจกรรมเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพัห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ถูกต้องใช่
ซึ่งผลสำเร็จในการดำเนินกิจกรรมก็คือบุคลากรเนี่ยร้อยละหนึ่งร้อยนะคะ
อืม
ได้ตระหนักถึงความสำคัญการเป็นข้าราชการที่ดีเจ้าค่ะกิจกรรมต่อไปอะไรต่อคะ
ดีมาก กิจกรรมต่อ เป็นกิจกรรมรวมพลังชาวกองยุทธศาสตร์และแผนงานทำห้าสอครับน้องแก้ว
อืม
กองยุทธศาสตร์เราเนี่ยก็มีการปรับปรุงจัด ระเบียบสถานที่ให้น่าอยู่พร้อมปฏิบัติงานอยู่เสมอ
อืม
จากผลสำเร็จของการดำเนินงานในครั้งนี้เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับน้องแก้ว
อืม ดีเจ้าค่ะ แล้วก็กิจกรรมต่อไปนะคะ ของชาวกองยุทธศาสตร์และแผนงานเนี่ยเขาก็ร่วมมือกับเครือข่ายนะคะ รวมใจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยค่ะ งานงานนี้เด็ดพี่ได้เข้าร่วมด้วยไหมเจ้าคะกิจกรรมนี้ก็เป็นการร่วมบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคเนาะให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่เนาะ
ได้เข้าร่วม อืมแล้วยังมีกิจกรรม ปฏิทินด้วยปฏิทินเก่าที่เราไม่ใช้แล้ว
อืม อืม
ชื่อว่าปฏิทินเก่า เพื่อหนังสือใหม่ เป็นการบริจาคปฏิทินเก่า ให้กับมูลนิธิคนตาบอดแห่งประเทศไทยนำไปทำสื่ออักษรเบล
อืม
ซึ่งผลสำเร็จในการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้นะครับน้องแก้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
บุคลากรกงของเราเนี่ยตระหนักถึงการทำความดีเพื่อส่วนรวมโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆ
แล้วนอกจากนี้ยังไม่หมดเลยนะเจ้าคะของชาวกองยุทธศาสตร์และแผนงานเนี่ยเขาก็ยังมีกิจกรรมเปลี่ยนขยะให้เป็นบุญ กิจกรรมนี้ดีมากๆเลยนะเด็ดพี่ไปทำอะไรที่ไหนคะเด็ดพี่
อืม จำได้พี่จำได้
อ่า
เก็บขวดน้ำพลาสติกไปบริจาคที่วัด จากแดงจังหวัดสมุทรปราการเพื่อนำไปรีไซเคิลเป็นผ้าบังสุกุลจีวรพระ และชุด พี พี อี สำหรับพระภิกษุสงฆ์ในการปฏิบัติศาสนกิจต่างๆซึ่งผลสำเร็จการดำเนินงานในครั้งนี้
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับน้องแก้ว
แล้วกิจกรรมต่อไปนะคะของชาวกองยุทธศาสตร์และแผนงานนะคะเขาก็จะเป็นกิจกรรมปฏิบัติตนตามหลักทางศาสนานะคะก็คือชาวกองยุทธศาสตร์และแผนงานเนี่ยเขาจะร่วมทำบุญถวายสังฆทานนะคะที่วัดโปรดเกตนะคะเชษฐารามพระอารามหลวงนะคะจังหวัดสมุทรปราการเจ้าค่ะซึ่งผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมก็
ครับอือฮึ ขาราม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเจ้าค่ะ
เปอร์เซ็นต์ กองยุทธศาสตร์ของเราเนี่ย ก็ยังมีการร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของชาวกองยุทธศาสตร์ คือการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในวันสงกรานต์ครับเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของไทย
อื ม
การดำเนินการเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
อืม
อืม
ซึ่งการตระหนักถึงความสำคัญของวัฒนธรรมประเพณีไทยในครั้งนี้ครับเพื่อที่จะให้เรานำ
อืม
ไปใช้ทั้งที่บ้านที่ทำงาน ได้ด้วยนะครับน้องแก้ว
แล้วยังไม่หมดอีกนะคะยังมีกิจกรรมอีกก็คือกิจกรรมรวมพลังจิตอาสานะคะปลูกหญ้าปรับภูมิทัศน์บริเวณสถานที่ทำงานเจ้าค่ะซึ่งชาวกองยุทธศาสตร์และแผนงานนี่เขาก็ร่วมไปปลูกหญ้านะคะปรับปรุงสถานที่ที่ทำงานนะคะเอ่อที่ห้วยน้ำไทยนะคะเพื่อให้
อืม พระรามสี่ใช่ไหมครับน้องแก้ว
ใช่ใช่ใช่เจ้าค่ะ
อืม
เพื่อให้ภูมิทัศน์เนี่ยบริเวณสถานที่ทำงานเนี่ยให้น่าอยู่น่ามองค่ะเกิดสิ่งแวดล้อมที่ดีนะเจ้าค่ะ
กิจกรรม กงกสอร่วมพลังอาสาพัฒนาอนุรักษ์พื้นป่าและศึกษาดูงานในโครงการพระราชดำริซึ่งชาวเราเนี่ยกองยุทธศาสตร์และแผนงานได้ร่วมกันปลูกป่าและช่วยกันเก็บขยะบริเวณ
อืม
ตำบลทรงขนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับและมีการศึกษาดูงานในโครงการพระราชดำริ
อืม
ผลสัมฤทธิ์ในการเดินดำเนินงานในครั้งนี้เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งบุคลากรของเราได้รับการปลูกฝังค่านิยมและตระหนักถึงการทำความดี ให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมครับน้องแก้ว
กิจกรรมดีพร้อมแฟร์แฟร์กับผู้บริโภคด้วยค่ะก็คือเจ้าหน้าที่เขาอ่ะก็ไปร่วมกิจกรรมนะเจ้าค่ะได้ไปแจกโบชัวแผ่นพับนะคะเพื่อรณรงค์เพื่อให้ผู้ประกอบการนะเจ้าค่ะ
อืม ครับ ครับ
ขายสินค้าที่มีคุณภาพตรงกับราคาป้ายด้วยค่ะ
อืมดีมากเลยครับกิจกรรมนี้เราได้ของถูกด้วยเนาะ
ใช่เจ้าค่ะ ค่ะมีกิจกรรมดีพร้อมแฟร์แฟร์กับผู้บริโภคด้วยค่ะก็คือเจ้าหน้าที่เขาอ่ะก็ไปร่วมกิจกรรมนะเจ้าค่ะได้ไปแจกโบชัวแผ่นพับนะคะเพื่อรณรงค์เพื่อ
อืม ครับ กิจกรรมต่อไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมเรื่องการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรฐานทางจริยธรรมประมวลจริยธรรมและข้อกำหนดจริยธรรมของทาง กองยุทธศาสตร์ของเรานะครับผมกิจกรรมนี้ได้มีการเผยแพร่เป็นคลิปวิดีโอเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรฐานทางจริยธรรมครับประมวลจริยธรรมในที่ประชุม
อืม กิจกรรมต่อไปนะเจ้าคะก็เป็นกิจกรรมนวัตกรรมสื่อสร้างสรรค์ส่งเสริมจริยธรรมให้ดีพร้อมนะเจ้าคะ
ครับอือ อืมครับ
ซึ่งชาวกองยุทธศาสตร์และแผนงานนะเจ้าค่ะเขาก็ได้จัดทำสื่อนะคะเป็นละครสั้นสามนาทีนะคะมีชื่อเรื่องว่าจดหมายผิดซองเจ้าค่ะซึ่งหลังมีกิจกรรมนี้นะคือบุคลากรก็จะมีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมจริยธรรมมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างคลิป
หมายผิดซองอืม ละครสั้น
ใช่เจ้าค่ะสักหน่อยไหมคะ
ที่เราได้จัดทำมา
ได้
ได้เลยกันไปชมกันดีกว่าครับ
วันนี้ค่ะก็ตั้งใจจะมาดูว่าแบบว่าประกงประกาศอะไรพวกนี้ติดไว้เรียบร้อยแล้วหรือยัง นะคะ
ถ้าน้องหญิง หกจี สนใจคุณพ่อคุณแม่ก็ไปแจ้งข่าวน้องหญิงได้เลยนะคะให้น้องหญิงไปไปยื่นซองเสนอตามระบบได้เลยนะคะทางเราจะประกาศ ในระบบ จี พี เร็วๆนี้ค่ะคุณแม่
โอเคเลยค่ะก็มาถึงแล้วเนาะก็เป็นเออเรื่องดีเรื่องมงคลนะคะดิฉันก็เลยบอกว่ามีอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะมาฝากคุณพี่ผอ
ค่ะ
อุ๊ย ซอง ต้องใส่เงินมายัดใต้โต๊ะเราแน่ๆเลย ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วด้วยสิ ต้องไปผ่อนบ้านผ่อนรถ ไม่ เราจะให้ความโลภมาครอบงำไม่ได้
นี่มันอะไรกันคะเห็นดิฉันจะจ้างติดตามประเมินผลของกองคุณคิดจะเอาเงินใส่ซองมายัดใต้โต๊ะเหรอเงินเดือนข้าราชการถึงมันจะไม่ทำให้ฉันรวยแต่มันก็เป็นเงินภาษีของประชาชนดิฉันต้องทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นไม่ใช่มาหักหลังเขาแล้วทำให้ตัวเองสุขสบาย
คุณผอใจเย็นก่อนค่ะนี่มันซองผ้าป่าค่ะ
ขอโทษค่ะคุณแม่น้องหญิงยังไงคะแล้วเราจะไปทำบุญกันที่ไหนคะเนี่ย
ไปนะคะตอนนี้รับสมัครคนรับ
นอกจากนี้ครับก็ยังมีการมอบประกาศเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูบุคลากร และหน่วยงานที่เป็นต้นแบบในด้านต่างๆด้วยครับทั้งด้านพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญูมีใครบ้างและหน่วยงานไหนบ้าง รับรางวัลก็ เชิญรับชมได้เลยครับ
กิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะเจ้าคะก็จะส่งผลให้พฤติกรรมของเจ้าหน้าที่เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นถึงร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดสามหก
โอ
เลยค่ะเด็ดพี
สูงมากเล่ยครับน้องแก้วอืม
ใช่เจ้าค่ะซึ่งกองยุทธศาสตร์และแผนงานเนี่ยเขาตั้งใจที่จะมุ่งสู่เป้าหมายการเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบเจ้าค่ะเด็ดพี่
ดีมากเลยครับสำหรับวันนี้เนี่ยการเล่าข่าวจริยธรรมของเราหมดแล้วหรือยังครับน้องแก้ว
หมดแล้วเจ้าค่ะเด็ดพี่นี่เยอะแล้วนะเจ้าค่ะเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเขาเขาทำใหม่เจ้าค่ะ
งั้นจบแล้วยังไงเนี่ยพี่อยากให้น้องแก้วเนี่ยถอดรูปงามๆให้ท่านผู้ชมทางบ้านและพี่เนี่ยยนโฉมความงามของน้องแก้วหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิเจ้าค่ะเด็ดพี่แต่จะ
ดีเลย
เด็ดแต่เด็ดพี่อ่ะต้องหลับตาก่อนนะเจ้าค่ะ
ได้ได้
ปิดตาเลยค่ะ
สบาย เดี๋ยวพี่ปิดสองมือเลย
พร้อมแล้วนะเจ้าค่ะหนึ่งสองสาม
เด็กพี่เพคะ
น้องแก้วถอดรูปแล้วเหรอจ๊ะ
ลืมตาเจ้าค่ะ
อุ้ย
ไป
น้องแก้ว
ทำไมคะ
มาร่างทองเลยเหรอ อืมน้องแก้วพี่ว่า ใส่ฟันปลอมใส่รูปเดิมดีกว่ามั้ง
หยอกแรงนะตัว
อืมหยอกหยอกหยอก ถ้างั้นเราไปกันดีกว่าน้องแก้วเราลาท่านผู้ชมดีกว่านะไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าทาง
ค่ะ
DIProm เอช ดี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ